ช่องป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญกระสาบอ่ะท่านผู้ชมฮะกล่องนี้ FC จังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้วส่งเหรียญถึงช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดีครับ FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาอ่ะเดี๋ยววันนี้ สวัสดีกันนะเปิดกล่องเลยเนาะอ่ะเปิดกล่องท่านผู้ชมมาดูซิว่าเหรียญเหรียญที่ส่งมาจาก FC ท่านหนึ่ง จังหวัดสระแก้วเนาะจังหวัดสระแก้วส่งเหรียญอะไรมาช่องของป.ปลาเอาเรามาดูกันฮะเป็นเหรียญที่อ่าตัวติดผลิตน้อยหายาก เหรียญโบราณ เหรียญได้รับความนิยมในวงการนักสะสม เป็นเหรียญแบบไหนอ่ะอดใจรอเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่อง อดใจรอฮะป.ปลาเปิดกล่องเราดูเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะมีเหรียญอะไรกันบ้าง มีเหรียญอะไรกันบ้างท่านผู้ชมฮะนี่คือการถ่ายทอดคลิปวิดีโอท่านผู้ชมฮะเปิดกล่องรับซื้อเหรียญอ่ะกล่องนี้ก็มาจากอ่าจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้วมีเหรียญอะไรมาท่านผู้ชมมาเปิดยังไงเอ่ย <laughs> เปิดกันยังไงเอ่ยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาดูนิดนึงเนาะอืมรู้สึกว่าอ่าจะจะแน่นเลยอ่ะลองดูซิดูซิท่านผู้ชมอ่ะเห็นไหม <laughs> บางทีป.ปลาเปิดกล่องเนี่ยก็จะออกนอกกรอบไปเลยก็มีอืมเผื่อจะเปิดด้านข้างใช่ไหมท่านผู้ชมอ่ะลองดูซิอ่ะใช่จริง ๆ ด้วยอ่ะแอนแอนท่านผู้ชมฮะนี่คืออ่ากล่องอ่าที่นักสะสมจังหวัดสระแก้วส่งมา ส่วนใหญ่เวลานักสะสมที่ก่อนจะส่งเหรียญมานะเขาจะติดตามดูช่องของป.ปลาว่าช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรท่านผู้ชมฮะนะเขาก็จะไปจดจำไว้นะเขาจะติดตามคลิปช่องของป.ปลาอ่ะใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้นะฮะกดติดตามนะ เวลาคลิปไปเด้งที่ท่านเนี่ยไปแจ้งเตือนที่ท่านนะท่านก็จะได้อ่าหาเวลาว่างดูท่านผู้ชมฮะนะอืมจะได้หาเวลาว่างดู บางทีถ้าเราไม่รู้เลยเราก็จะงงว่าช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรอ่าป.ปลาเปิดเปิดแล้วนะ เปิดแล้วท่านผู้ชมอ่ะอืมก็มีกันหลายเหรียญมีกันหลายเหรียญพอสมควรเลยนี่ท่านผู้ชมฮะนะอ่ะโอเคเนาะก็เป็นเหรียญอ่าอันนี้น่าจะเป็นใบรายการป.ปลาไม่ค่อยให้ดูแล้วท่านผู้ชมฮะนะจะเขียนอะไรมาต่อมีอะไรมา ปีนั้นพศนี้จำนวนเท่านั้นเท่านี้ถูกต้องแล้วฮะนะแต่มาสิ้นสุดที่คลิปวิดีโอนึกออกไหมท่านผู้ชมฮะจะมาสิ้นสุดการตรวจสอบที่คลิปวิดีโอ บางทีท่านผู้ชมฮะส่งเหรียญมาเยอะๆที่ผ่านมานะ FC ที่ผ่านมาเขาก็อาจจะเขลาลืมนะใส่เหรียญมาอาจจะผิดผิดอะไรล่ะ <laughs> ผิดปีพศบ้าง ผิดชนิดราคาบ้างท่านผู้ชมฮะก็ขอให้มาสิ้นสุดที่คลิปวิดีโอนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะอันนี้เป็นใบรายการอาจจะเป็นใบหมายเลขบัญชีธนาคารด้วยอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญค่อนข้างแต่เยอะอ่ะที่ล่วงมาเป็นเหรียญอะไรเอ่ย <laughs> เป็นสตางค์รูท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาขอดูแอดมินแจ้งมาคร่าวๆว่ามีเหรียญให้ป.ปลาตรวจสอบไงท่านผู้ชมมีเหรียญให้ป.ปลาตรวจสอบเป็นครุฑอะไรครุฑเก้าเหลี่ยมใช่ไหม อ่าน่าจะเป็นคุดเก้าเหลี่ยมเอาง่ายๆดูคุดเก้าเหลี่ยมก่อนนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะปอปาอยากได้นะใครมีคุดเก้าเหลี่ยมท่านผู้ชมฮะแต่ว่าต้องผ่านต้องผ่านตรวจสอบนิดหนึ่งเนาะอ่ะถ้าไว้ใจช่องปอปาก็ส่งมานะอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาดูเหรียญหลักๆให้ก่อนภาวนาให้เป็นเหรียญแท้ท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมฮะนี่คือห้าบาทคุดเก้าเหลี่ยมปอปาจะไปเร็วเลยนะเพราะหลายรายการอยากให้ เอฟ ซี ดูกันเยอะๆเนาะอ่ะ อ่ะคราวนี้เหรียญนี้เข้าเครือข่ายเหรียญเหรียญจริงท่านผู้ชมฮะดูเหรียญที่สองเนาะ อ่ะท่านผู้ชมครับปอปาให้จริงทั้งสองเหรียญเลยนะฮะอ่ะโอเคเนาะนักสะสมที่ดูอยู่มามาต่อมาฮะรายการอื่นเราก็อาจจะยกถุงยกถุงกันไปเลยปอปาไม่อยากทำรายการนานเกรงว่า เอฟ ซี จะเบื่อแต่บางครั้งเหรียญเยอะท่านผู้ชมนะเพราะปอปายังเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญหาง่ายไงถ้าพูดกันตรงก็เหรียญหาง่ายท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทคุดตรงท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปอปาดูโค้ดให้นะ นี่ปอปาไม่ได้โดนแจ้งมาหรอกว่าให้ตรวจสอบโค้ดไหมแต่ปอปาตรวจสอบให้ถ้าเป็นโค้ดสำคัญจะได้เงินเพิ่มท่านผู้ชมฮะปอปาก็ได้เหรียญของท่านด้วยนะ อันนี้โค้ดยี่สิบเก้าหาง่ายฮะ อันนี้ก็โค้ดยี่สิบเก้าหาง่าย อันนี้โค้ดยี่สิบแปด อันนี้โค้ดยี่สิบแปดหาง่าย อ่ะสรุปแล้วท่านผู้ชมมาเป็นโค้ดยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าเป็นโค้ดหาง่ายนะโอเคปะปาตรวจสอบให้แล้วเนาะอ่ะจบตรงนี้หลังจากนั้นท่านผู้ชมมาปะปาเลือกดูรายการเหรียญก่อนเนาะอยากให้ดูเหรียญที่อ่า อ่ะทีนี้มาดูเอียงท่านผู้ชมฮะที่เจียงเอียงเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ค่อยมีราคาหรอกนะแต่ว่าปอปาก็รับๆติดมาไปอย่างนั้นท่านผู้ชมฮะมาเรามาดูเนาะเอียงราคาไม่สูงนะฮะถ้าอย่างอ่ะเหรียญหนึ่งบาทแล้วก็จะซื้อขายกัน ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ยากๆท่านผู้ชมฮะพูดถึงราคาปอปาขายออกนะ อืมโอเคฮะเดี๋ยวเหรียญนี้ปอปาช่วยรับนะเดี๋ยวเหรียญนี้ปอปาช่วยรับถือว่าเอียงเยอะท่านผู้ชมฮะนะอ่ะดูอีกรอบนึงถ้าเอียงระดับเนี่ยลองส่งรูปมานะท่านผู้ชมนะมั่นใจว่าเอียงระดับเนี่ยปอปาก็รับให้ท่านผู้ชมนะแต่ว่าราคาเขาจะห่างไกลกับพระเศียรขวางเป๊ะนะท่านผู้ชมนะเข้าใจปอปานะฮะนักสะสมที่รับต่อเขาจะตีว่าเป็นพระเศียรเอียงต่อให้เอียงเกือบขวางเขาก็ยังตีว่าเป็นพระเศียรเอียงเพราะว่าก็เขาจะจะเล่นกันราคาค่อนข้างจะที่คุยกันได้ก็เป็นพระเศียรขวางเป๊ะ กับตรงเป๊ะโอเคเข้าใจปะปาเนาะที่ปะปาบอกราคาเหรียญเหรียญเอียงเนี่ย นักสะสมเขาไม่สู้ราคาท่านผู้ชมฮะนะอ่ะมาดูเหรียญนี้ต่อมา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 เนาะ แต่ยังหาพบเจอได้อยู่นะท่านผู้ชมนะเหรียญพระเศียรเอียงเนี่ย อ่าเหรียญนี้เอียงสวยท่านผู้ชมฮะเอียงสวยมากเลยเอียงสวยมากนะดูดูเจ้าของกล่องเขาเขียนมาท่านผู้ชมว่าป้าปาอยากให้ดูเนี่ยดูสิฮะ เขาเขียนว่าเอียงแต่พอมาถึงปอปานะเนี่ย เขาไม่ใช่เอียงธรรมดาท่านผู้ชมนะ โอ้โหเดี๋ยวป้าปา คุยกับแอดมินแล้วก็เดี๋ยวป้าปาถ้าแอดมินเขาตีราคาไว้แล้วระบบยังยังไงได้เดี๋ยวป้าปาช่วยเพิ่มให้นะเนี่ยเล็กน้อยนะเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่า เอาง่ายเดี๋ยวป้าปาอาจจะเดี๋ยวคุยกับแอดมินให้ท่านผู้ชมฮะนะคุยกับแอดมินให้อันนี้เป็นสตางค์รูนะเอียงสวยท่านผู้ชมฮะถ้าสวยป้าปาก็บอกว่าสวยนะถ้าเอียงมาน้อยเดียวไม่ได้ก็คือไม่ได้นะอันนี้เอียงได้เลยสวยด้วยท่านผู้ชมฮะโอเคนะฮะอ่ะอันนี้เป็นสตางค์รูเนาะเทออกมาเลยปื๊ด อันนี้ก็เป็นเหรียญของอ่ารัชกาลที่แปดท่านผู้ชมฮะเสียดายเป็นเหรียญเนื้อดีบุกเนาะก็หาพบเจอได้ง่ายเนี่ยสภาพอย่างนี้ก็ส่งต่อกันยากแต่ว่านักสะสมขอติดมาห้าบาทเจ็ดบาทสามบาทสิบบาทก็ว่ากันไปคุยกับแอดมินเอานะเราก็มาสะสมไว้เก็บไว้บ้างอะไรบ้างท่านผู้ชมฮะน้องประปาชอบไงอันนี้เป็นสตางค์รูนะอันนี้เป็นสตางค์รู อ่ะผ่านการใช้งานราคาไม่แรงท่านผู้ชมฮะขนาดไม่ผ่านการใช้งานก็ไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะเดี๋ยวเหรียญไหนปีพศไหนของรัชกาลไหนแรงเดี๋ยวป้าปาจะบอกไปอันนี้ก็เป็นอ่ะของรัชกาลที่แปดท่านผู้ชมฮะ อ่ะอันนี้รู้สึกว่าอ่ะเป็นสตางค์รูตรงนี้เนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะถ้าราคาหลักพันหลักหมื่นเราไม่เจอกันแบบนี้เนาะสังเกตดูด้วยเหรียญไหนที่เปิดมาบ่อยๆท่านผู้ชมฮะเจอกันมากๆอ่ะเช่นแบบเนี้ยนะโอกาสที่จะมีราคาสูงค่อนข้างยาก อันนี้เป็นอ่าเหรียญของรัชกาลที่สี่ท่านผู้ชมฮะนะเหรียญทองแดงรัชกาลที่สี่ปอป่าจะไม่ให้ข้อมูลเลยมากเพราะว่าเดี๋ยวเอามาทำคลิปวิดีโอดีกว่าเนาะก็เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ด้านหลังแบบนี้เป็นเหรียญของรัชกาลที่สี่นะฮะเนาะสภาพผ่านการใช้งานก็มีรอยบุรอยผุกันบ้างท่านผู้ชมฮะเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ก็ยังมีหลงเหลือให้ดูณอนาคตใครยังไม่มีท่านผู้ชมฮะน่าเก็บสะสมนะเนาะอ่ะนี่คือน่าจะเป็นเหรียญทองแดงรัชกาลที่สี่เดี๋ยวป้าปานำข้อมูลมากับเหรียญจริงมาทำคลิปวิดีโอเป็นตัวอย่างให้ดูกันเนาะโอเคนะฮะเก็บไว้ก่อนปุ๊บอ่าหลังจากนั้นอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ เหรียญที่ปอปาตามหามาแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมฮะมาจริงๆปอปาขอถอดไปอันนี้ไม่ได้ดูก็อย่าไปดูนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยโอ้โหปอปาไม่เชื่อเลยน้องแอดมินไม่ได้แจ้งมาเลยนะแต่เขาคุยกับเจ้าของเหรียญเรียบร้อยแล้วแหละ น้องแอดมินไม่ได้แจ้งมาเลยท่านผู้ชมฮะถอดได้ไหมเนี่ยถอดได้ถอดได้ไหมเนี่ยอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะ โอเคโอเคท่านผู้ชมฮะ ปอปาไม่คิดเลยว่าจะเป็นเหรียญสยามิน ใช่ไหมอ่ะช่วยกันดูท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญห้าบาทสยามินท่านผู้ชมฮะ บล็อกถ้าพูดกันจริงๆแล้วเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดหรือเรียกกันสุดๆเลยก็คือบล็อกพิเศษบล็อกนอกระบบท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันเหรียญนี้มีราคาท่านผู้ชมฮะนะ ด้านหน้าสยามิน สยามินท่านผู้ชมมาพลิกมาแทนที่จะเป็นคุดยี่สิบสองกับยี่อ่าคุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองสำหรับ ด้านหน้าสยามินท่านผู้ชมฮะเราพลิกมาเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ระลึก เป็นเหรียญที่ระลึกแบบนี้พระชนมายุห้าสิบพรรษานี่คือเหรียญสยามินท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหาอีกเหรียญหนึ่งปีหนึ่งพศหนึ่ง สุดท้ายก็เข้ามาช่องของปะปาแล้วฮะเป็นเหรียญแรกเพราะปะปาทำรายการมาปีกว่าไม่ค่อยจะประกาศรับซื้อเหรียญหลักๆใช่ไหมฮะนะมาตอนนี้ก็บุกเข้ามาแล้วนะแล้วก็เป็นห้าบาทปีสี่สิบที่ปะปาบุกเข้าไปมีมากกว่านั้นท่านผู้ชมอ่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะใครเป็นคนช่างสังเกตนะด้านหน้าสยามิน ด้านหน้าสยามินด้านหลังท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกที่พบเจอได้ง่ายด้านหลังเนี้ยเป็นเป็นรูปแบบพบเจอได้ง่ายนะถ้าเป็นห้าบาทที่เดี๋ยวปะปามาทำคลิปวิดีโอสดๆให้ดูอีกรอบแล้วก็ประกาศรับซื้อกันไปอ่ะท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้แทนที่จะขายได้ราคาสิบบาท ยี่สิบบาทเหรียญนี้โอ้โหนะมากกว่าหลายเท่าตัวโอเคนะเดี๋ยวป้าปาไปค้นราคาก่อนแต่เจ้าของเหรียญเขารู้อยู่แล้วแหละโอเคเนาะอ่ะป้าปาเก็บไว้ก่อนใครมีท่านผู้ชมมาเหรียญสยามินอ่ะดูแค่นี้พอไหมท่านผู้ชมอะสะใจแล้วเนาะเราได้เหรียญสยามินมาแล้วเนาะหลักๆก็ได้สยามินแล้วก็ได้เหรียญนี้โอ้โหท่านผู้ชมอะเราก็ได้เหรียญนี้นะเนี่ยเออเราได้กันอันนี้ดูพอคร่าวๆท่านผู้ชมเนาะอ่ะอันนี้เป็นเหรียญอ่า ปะปนมาก็เป็น อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทอันนี้ปีห้าสี่ท่านผู้ชมฮะอ่ะเนาะอาจจะเดี๋ยวป้าปาเลือกดู อะไรเอ่ยเหรียญหลักๆมากกว่านี้มีไหมเอาดูเหรียญคุดก่อนท่านผู้ชมฮะดูเหรียญคุดก่อนเนาะเสียดายป้าปาใส่ถุงมือท่านผู้ชมฮะป้าปาแกะเหรียญยากมากเลยท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นเหรียญคุดเนี่ยใครมีท่านผู้ชมฮะเหรียญคุดหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดท่านผู้ชมฮะไลท์ขาแว่นนะไลท์ขาแว่นชัดเจนนะท่านผู้ชมถ้ามีขาแว่นลายๆก็ยังได้ยี่สิบบาทเนาะโอเคเข้าใจนะฮะเนาะอ่ะเนี่ยเรารับซื้อเรารับซื้อ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นในกล้องไหมเรารับซื้ออ่ะตรงนี้แล้วก็เหรียญสยามินตรงนี้เรารับซื้อท่านผู้ชมอะสตางค์รูอาสตางค์ของรัชกาลที่สี่ มีเหรียญหลักๆอีกไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าปาช่วยดูเหรียญหลักๆให้อ่ะอันนี้ก็เป็นอ่าส่วนใหญ่เหรียญที่ระลึกนักสะสมเดิมๆเขาก็จะเก็บไว้ท่านผู้ชมเก็บไว้ใส่แบบนี้แต่ก็เป็นวาระย่อยๆนะโอเคเนาะอันนี้มามามาเดี๋ยวดูซองนี้ท่านผู้ชมอะปอปาจะเลือกดูเหรียญที่ อ่ะลองเลือกดูก่อนท่านผู้ชมอะอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นเหรียญหลักๆไงท่านผู้ชมนะ อ่าอันนี้เป็นเหรียญของพระราชินีฮะวาระย่อยๆสภาพผ่านการใช้งานนะฮะนะโอเคเนาะปอปาจะเลือกดูอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นวาระย่อยๆนะฮะสิบบาทที่ระลึกสองสีโอเคนะฮะแต่วาระนี้ฮะราคาสูงกว่าวาระย่อยๆลองไปสังเกตดูด้านหลังท่านผู้ชมฮะใครไม่เข้าใจสำหรับสิบบาทสองสีที่ลึกนะถ้าอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะนะราคาซื้อขายปัจจุบันนี้นะตามท้องตลาดเนี่ย ไม่เกินสิบสอง สิบสามบาทนะแต่ถ้าเหรียญนี้วาระรูปแบบแบบเนี้ยยังไงก็ได้หลัก สามสิบ สี่สิบ ขึ้นไปอันนี้ปะปาเปรียบเทียบนะฮะปะปาไม่รู้แอดมินก็ตีราคายังไงนะตามสภาพผิวเหรียญด้วยโอเคไหมฮะเนี่ยเขาจะสูงกว่าวาระย่อยๆลองไปสังเกตแล้วก็ติดตามช่องของปะปาด้วยนะอันนี้เป็น มามามาดูตรงนี้เนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะเอาวางไว้มาชุดเดียวกันแล้วปะปาวางไว้ก่อนนะฮะตรงนี้ อันนี้เป็นเหรียญอ่าสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะวาระย่อยๆนะเนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะเนี่ยวาระย่อยๆราคาเขาไม่สูงนะฮะแจ้งไว้ก่อนเนาะอ่าเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่เกิน สิบเอ็ด สิบสอง บาทแล้วนะอนาคตนะคอยดูการเปลี่ยนแปลงของเหรียญด้วยท่านผู้ชมฮะนะอาจจะเคยขาย สิบห้า บาท สิบหก บาท สิบสี่ บาท สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานต่อไปปะป๋าว่าราคาจะร่วงด้วยท่านผู้ชมฮะนะถ้าไม่ใช่ก็แล้วไปสันนิษฐานไว้เนาะอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นเหรียญมีเรือเนี่ยเรือขนาดนี้เรารับนะท่านผู้ชมฮะแต่เหรียญนี้ขอบบินเนาะอ่ะเราจะแจ้งให้ทราบตรงนี้ปะปาไม่เกรงใจแล้วนะฮะเนาะเราจะได้รู้ความจริงรู้คลิปวิดีโอที่ปะปาทำออกไปว่าเหรียญของท่านมาในรูปแบบไหนสภาพไหนอันนี้เป็นเหรียญมีเรือท่านผู้ชมโอ้โหเรือสองลำเลยท่านผู้ชมแต่เสียดายขอบเขาบินอ่ะปะปาวางไว้ตรงนี้เนาะ อ่ะที่เหลือมีอะไรกันเอ่ยมีเหรียญหลักๆกว่านี้ไหมดูเหรียญหลักๆมีกว่านี้ไหมอันนี้ก็เป็นเหรียญอ่า เนาะเดี๋ยวเราค่อยดูเหรียญสิบบาทถ้ามีเวลาเหลือท่านผู้ชมฮะปอปาจะเปิดยากนิดหนึ่งท่านผู้ชมมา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 ดูกันท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นวาระย่อยๆนะอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะก็อยู่ในโซนนี้แหละแต่ก็เป็นเก่าอ่าค่อนข้างสภาพค่อนข้างจะ ขาวหมองก็คือเหรียญเก่าแทบจะอยู่เกรด ซี แล้วท่านผู้ชมนะฮะอ่ะอันนี้ดูอะไรมาดูห้าบาทคุดเฉียงท่านผู้ชมฮะนะปอปาจะไปเร็วเพราะรายการค่อนข้างเยอะเนาะที่เหลืออ่านไม่จบก็ให้แอดมินเขาไปตรวจสอบคุยกับเจ้าของเหรียญเอาอันนี้เป็นเหรียญคุดเฉียงท่านผู้ชมฮะนะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกับยี่สิบสองเห็นไหมฮะท่านผู้ชมนะอ่ะ อ่ะท่านผู้ชมฮะ นะเป็นปียี่สิบกับยี่สิบสองนะเดี๋ยวปอปาจะมาทำรายการควบเหรียญกับเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะใครมีท่านผู้ชมฮะนะ นะสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็เดี๋ยวเรามาตรวจสอบราคากันอ่ะตรวจสอบสภาพผิวกัน ใครที่มีใครที่มีส่งมาได้เลยฮะอ่าคราวนี้มาดูเหรียญเหรียญสิบบาทกันบ้างท่านผู้ชมฮะนะเลือกดูเหรียญสิบบาทกันบ้างว่าเป็นปีพศอะไรเพราะไม่ไม่ได้ระบุเขียนมาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป้าช่วยดูเนาะอันนี้เป็นปีอะไรท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าตั้งแต่จะเป็นเรือลำเล็กอ่าเดี๋ยวให้แอดมินแจ้งกลับนะฮะดูด้านหน้าด้านหลังแล้วท่านผู้ชมว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นเรือลำเล็กอ่าขนาดยังไม่ได้นะท่านผู้ชมขนาดยังไม่ได้นะ อ่าอันนี้เรือลำเล็กเกินไปท่านผู้ชมฮะนะหนึ่งเหรียญละนอกสังกัดไว้ก่อนเนาะ <laughs> นอกสังกัดไว้ก่อน <coughs> อ่าใครมีเหรียญท่านผู้ชมฮะเนี่ยมาดูปลาปลาเปิดกล่องนะมาดูปลาปลาเปิดกล่องอย่างเงี้ยหาได้จริงขายได้จริงท่านผู้ชมฮะนะเออหาขายได้จริงท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญปีอะไรกันบ้างอ่าน่ากระสมเขารวมมาเลยอันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองขายได้ฮะท่านผู้ชมนะบอกว่าขายได้นะ แล้วก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามขายได้ฮะ อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อันนี้ห้าสิบสามนะพี่บอกเนาะเออสี่สิบสี่ขายได้ฮะ อันนี้ก็สี่สิบสามขายได้ฮะสี่สิบสี่ขายได้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะเป็นเหรียญที่ นักสะสมนิยมเล่นหาฮะเหรียญตามกระแสจำนวนการผลิตก็อยู่ที่หลักล้านหลักล้านกว่าบ้างสองล้านบ้างท่านผู้ชมฮะนะหลักล้านนี่ณวงการนักสะสมมองว่าเป็นเหรียญที่ผลิตมามากนะแต่ปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะนะการซื้อขายเหรียญเนี่ยช่อง YouTube เกิดมากมายฉะนั้นก็มาทำรายการกันช่วยผลักดันผลักดันเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายก็เลยมีราคาแต่อย่าลืมเหรียญผลิตน้อยหายากท่านผู้ชมฮะอนาคตเขาไกลกว่าโอเคไหมฮะอนาคตเขาไกลกว่าอย่าลืมนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยท่านผู้ชมกี่นาทีละโอ้คลิปวิดีโอยาวแล้วท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อ่ะอันเนี้ยถ้ามีเหรียญหลักๆแบบนี้เดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งติดมาได้แต่ว่าจำนวนการส่งต้องบอกแอดมินให้ชัดเจนนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราใช้เหรียญที่ไม่ค่อยหลักจนเกินไปเนี่ย นักสะสมเขายังไม่นิยมเล่นหาเนาะเราก็ดูดูอะไรหลายๆอย่างกับข้อข้อมูลของการซื้อขายเหรียญประจำประจำแต่ละวันนะท่านผู้ชมเหรียญไหนขึ้นลงเนาะก็ประมาณนั้นอันนี้ปีอะไรเอ่ย อ๋อนี่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกแอดมินก็คงให้ติดมาเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะนะเพราะมีเหรียญหลักๆเข้ามาช่วยเนาะเอาละต่อมาต่อมาต่อมาอันนี้เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกเนาะเป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกเดี๋ยวป้าปาจะพยายามเปิดให้ดูทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญสองบาทที่ระลึกก็อย่างที่เราทราบเนาะมี ราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าวาระย่อยๆเนี่ยมีเพียงสาม สามวาระเท่านั้นเองอันนี้เป็นวาระย่อยๆนะฮะอ่ะป้าปา ป้าปาจับใส่มือให้ดูแบบนี้เนาะอันนี้เป็นวาระย่อยๆนะฮะโอเคเนาะอ่ะใครที่มีท่านผู้ชมมาดูสภาพผิวเหรียญด้วยนะฮะถ้าเก่าเกินไปก็ขายไม่ได้นะฮะอย่าคิดว่าเหรียญที่ระลึกทุกชนิดราคาเนี่ย จะมีราคาสูงนะท่านผู้ชมนะต้องตรวจสอบ ข้อมูลราคาเหรียญด้วยนะดูช่องไหนก็ติดตามแล้วก็สังเกตดูท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะเนี่ยเรารับซื้อนะเรารับซื้อผ่านกันตรงนี้เลยแล้วก็หนึ่งบาทแล้วหงก็ติดมาได้ท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วเอ่ยอะไรเอ่ยนะอ่ะเนาะถ้าบอกรายละเอียดทั้งหมดก็จะยิ่งยาวไปใหญ่ท้ายที่สุดก็ไปจบที่น้องแอดมินเวลาหาของหาเหรียญส่งมาท่านผู้ชมฮะนี่ปอปาสงสัยถุงนี้จังเลยก็คืออะไรท่านผู้ชมฮะ ถุงนี้คืออะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะอ๋ออันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปาขยับนิดหนึ่งนะรายการรายการเหรียญจะยาวนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้เป็นเหรียญนะห้าบาทใช่ไหมฮะอ่ะ ฮึบ อ๋ออันนี้ <laughs> โทษทีท่านผู้ชมฮะเขาเป็นเหรียญกาญจนาที่ค่อนข้างจะผลิตมาหลายรูปแบบไงท่านผู้ชมฮะเนาะก็เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันใหม่นะบางทีบางเหรียญทางรายการก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะวางไว้ปุ๊บ อันนี้อ่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทที่ระลึกเช่นเดียวกันอ่ะป่าวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะแค่รู้ๆใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญอ่าหนึ่งบาทที่ระลึกหนึ่งบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะมองเห็นไหมท่านผู้ชมมองเห็นไหมฮะเห็นเนาะอ่ะประมาณนี้นี่ก็หนึ่งบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะอ่ะ อันเนี้ยเป็นเหรียญที่เมื่อก่อนทำชื่อเสียงกันไว้ค่อนข้างแรงปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะเงียบกริบเลยปอปาลองขายออก ราคา ราคาไม่สู้เลยท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะฮะเวลาทำทำรายการตั้งแต่สมัยโน้นนะค่อนข้างเหมือนจะแรงนะแต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ขึ้นละ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะหนึ่งบาทที่ระลึกเช่นเดียวกัน หนึ่งบาทที่เป็นวาระเด็ดๆท่านผู้ชมราคาสูงกว่าวาระย่อยๆวาระย่อยหากผ่านการใช้งานก็จะได้กันสามบาทสี่บาทเดี๋ยวนี้ก็อาจจะได้ราคาหลักสิบจะกี่สิบเท่านั้นเองคุยกับแอดมินนะฮะสังเกตดูด้านหน้าด้านหลังให้ดีสำหรับหนึ่งบาทที่ลึกท่านผู้ชมมีวาระที่สูงกว่าวาระย่อยๆอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เป็นวาระย่อยๆนะฮะ วาระย่อยๆเช่นเดียวกันเนี่ยท่านผู้ชมเขาก็จะอยู่โซนนี้นะวาระย่อยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเสด็จเยอะเหรียญสามรอบหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะแต่สภาพผิวก็ค่อนข้างค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรนะอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะโอเคเนาะอ่ะตรงนี้ก็อยู่ที่เหรียญวาระย่อยๆอ่ะเดี๋ยวป้าปาจะให้น้องแอดมินเขาแยกให้นะเหรียญที่มีราคาสูงกว่าวาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะตรงนี้ยังอยู่สองรายการอันนี้ห้าบาทที่ระลึกอ่ะ ห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะปื๊ดมาดูซิอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายราชินีผมมวยของรัชกาลที่หกเอ่ยอ่ะแต่เหรียญนี้เดี๋ยวป้าปาให้น้องเอมิเขาจัดการให้นะฮะราคาสูงกว่าวาระย่อยๆเล็กน้อย เขาเป็นเหรียญที่ผลิตมาหลักล้านเหรียญท่านผู้ชมมาแต่ว่าบังเอิญนะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมขึ้นมาช่องปะปาเอามาทำรายการนักสะสมก็ชอบไงนะเขาก็เลยการซื้อราคาปะปาก็รับซื้อสูงกว่าวาระย่อยๆนิดนึงอันนี้เป็นหลังวัดพระแก้วท่านผู้ชมมาผ่านการใช้งานเนาะเหรียญไหนใช้ไม่ได้ปะปาขอให้แอดมินคัดออกเนาะปะปาก็ไม่ว่าอะไรส่งมาได้ท่านผู้ชมแต่เราก็ยินยอมยอมรับความจริงนะเนาะว่าเหรียญที่สนิมกัดแบบนี้แล้วเราอาจส่งต่อไม่ได้ปะปาจะคัดแยกออกถ้าท่านใดมีจุดประสงค์อยากจะได้เหรียญคืนเหรียญใดเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมมาที่ไม่ได้ปะปาไม่ไม่ได้รับเนี่ย ก็แจ้งจุดประสงค์มานะฮะแต่ว่าจะหักค่าจัดส่งจากท่านเนาะเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เป็นปีสี่สิบเกือบลืมแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมอ่ะปีสี่สิบเอาละท่านผู้ชม โอเคเนาะเวลาล่วงเลยมานานจบคลิปพอดีท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมจังหวัดสระแก้วส่งมาเราได้เหรียญเด็ดๆกันก็ค่อนข้างจะ หลายเหรียญเลยเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมบวกเหรียญหายากท่านผู้ชมฮะนะอย่างนี้ก็ได้รับความนิยมท่านผู้ชมฮะนะแล้วก็อย่างนี้ก็ได้รับยังได้รับความนิยมกันอยู่ผลิตออกมาหลายโค้ดแต่โค้ดนี้เป็นโค้ดปกติธรรมดาราคาธรรมดาท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีเหรียญอะไรเอ่ยนะเหรียญอ่าเนี่ยท่านผู้ชมฮะพระเศียรเอียงพระเศียรขวางนะ แล้วก็เป็นเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะ เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหาฮะท่านผู้ชมนะ บอก บอกนอกระบบท่านผู้ชมฮะการปั๊มผิดพลาดนะโอเคเนาะเดี๋ยวปาปาทำคลิปให้ดูอ่ะเราได้กันมาหนึ่งเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะฮะเนาะเรียกกันว่าสภาพผ่านการใช้งานเนาะแต่สภาพอ่าคล้ายๆว่าลวดลายเขาสวยอยู่ท่านผู้ชมนะแต่เขาเป็นเหรียญเก่าแล้วแหละอะไรประมาณนี้ นะแต่เขาสวยอยู่ทางด้านหน้าด้านหลังเลยอาจจะเป็นเหรียญเก่าเก็บจากเขาก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเก็บไว้ไม่ได้อยู่ในตลับถาวรอาจจะได้มากว่าจะมาถึงมือนักสะสมท่านนี้เขาอาจจะเป็นเหรียญที่เปลี่ยนมือกันมาบ่อยๆเจออากาศมานานแล้วท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะ อ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะคลิปนี้ปอปามาเปิดกล่องรับเหรียญขอบคุณเจ้าของเหรียญจากจังหวัดสระแก้วขอบคุณนักสะสมที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้อย่าลืมให้ท่านผู้ชมมากดติดตามช่องของปอปามากกว่านั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้วิดีโอนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ